นะ คือนอกนั้นเป็นตัวฟรีหมดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม แช่แล้วก็ ลั่นไปครับ ลั่นลั่นไปเก้าร้อยทอง สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้อยู่ไอดีสายฟรีนะครับซึ่งวันนี้ ไอดีสายฟรีซึ่งคลิปก่อนหน้านะครับไอดีสายฟรีเหมือนกันนะอาจจะลงต่อเนื่องกันแบบ ปึ๊บปั๊บรับโชคนะ แบบว่าเพิ่งลงคลิปเปิดแพ็คไปนะครับเราก็จะมาลงคลิปเปิดแพ็คอีกนะครับสำหรับ ไอ ดี สายฟรี อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ อี พี นี้นะ ซึ่งสับซึ่งคลิปก่อนซึ่งบ่อยมากก็คือคลิปก่อนเปิด Epic ฟรีไปคลิปนี้มาเป็น Epic เสียตังค์บ้างเก้าร้อยทอง มาดูกันบ้างว่าเราจะได้หรือเปล่าขอเปิด Epic ฟรีไปหนึ่งครั้งแล้วกัน เผื่อได้ตัว อ่าถือว่าดีอยู่ไม่อยากให้มันได้นะเพราะว่าถ้าได้นี้ก็คือมีโอกาสที่เก้าร้อยทองนี้จะไม่ออกนะครับทุกคนอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะเดี๋ยวเมื่อกี้เราจะหมดอายุนะ อ่าสามดาวอ๋อสามดาวอ๋อ เอ๊ะอันนี้ไม่มีสามดาวว่ะ คลิปสามคลิปคลิปไอดีสายฟรีเรา อาจจะเป็นคลิปประมาณสองนาทีสามนาทีนะครับแต่ถ้าได้ก็จะนานหน่อยนะ ขออนุญาตแอคอะไรอย่างงี้เก้าร้อยทองทุกคน ไอ ดี นี้ไม่ได้เติมสักบาทนะครับทุกคนต้องมารอดูว่าเก้าร้อยทองเราจะได้ชาบี้เนี่ยครับเราจะมาเปิดแพ็คนี้ครับทุกคนก็ก็จะมีชาบี้นะครับมีปูโยแล้วก็มีคาซิยาสนะครับทุกคนส่วนตัวนี่คืออยากได้ปูโยมากสุดนะครับแล้วก็มาเป็นทางด้านชาบี้นะคาซิยาสไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ชอบ ผู้รักษาประตูตัวสั้นนะ มา ขอแบบเก้าร้อยทองทีเดียวลั่นนะครับมาปูโยก่อนถ้าออกสองตัวนี้กรีดนะครับ มาดูกันนะว่า Epic สายฟรีเราจะได้หรือเปล่านะ เราไม่เคยได้เลยนะ Epic แบบ Epic แบบเปิดเก้าร้อยทอง ไอ ดี นี้นะ คือนอกนั้นเป็นตัวฟรีหมดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม แช่แล้วก็ ลั่นไปครับ ลั่นลั่นไปเก้าร้อยทองเฮ้ยโอ้โหแสงมาไอ้เหี้ยแต่แม่งไม่สุดว่ะทุกคน มาลุ้นด้านในจะมีเลเซอร์เปล่า โอ้โหเงียบกริบ ไม่มีสีเขียวสีอะไรให้เลยเหรอเพื่อนโอ้โหเงียบเหงาครับ อี พี นี้เงียบเหงาอีกแล้วทุกคน โคตรเซ็ง เซ็งจัดๆแบบโคตรเซ็งอ่ะ จบคลิปแค่นี้แหละฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ